เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้าย 13,900 บาท จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับมีคำตอบให้กับทุกท่าน เงินบำนาญจากประกันสังคมนะครับ คือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมได้จ่ายให้กับผู้ประกันตนแบบรายเดือนนะครับ ตลอดชีวิต ซึ่งคุณจะได้ กรณีชราภาพหรือเงินบำนาญเนี่ยนะครับ จะได้ก็ต่อเมื่อเข้าเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ส่งเงินสมทบนะครับ ครบ 180 เดือน 2 มีอายุ 55 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ และ 3 สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับ 3 ข้อนี้นะครับ เข้าเงื่อนไขทั้ง 3 ข้อครบก็จะได้รับบำนาญนะครับ เลย เพราะนั้นก่อนที่จะได้รับบำนาญเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมาดูรายละเอียดนะครับ และวิธีการคำนวณนะครับว่าคุณได้รับบำนาญโดยประมาณเท่าไหร่ สามารถไปคำนวณถึงอนาคตได้นะว่าเราคิดว่าเราจะทำงานไปจนถึงอายุเท่าไหร่ และคิดว่าบำนาญเหล่านั้นนะครับ จะตอบโจทย์เราหรือเปล่านะครับ คือเพียงพอไหมล่ะ ถ้าไม่เพียงพอเราจะได้ทำงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็นการวางแผนอนาคต เพราะฉะนั้นเงินบำนาญที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนตลอดชีวิตเนี่ยจะได้รับ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย และจะมีการบวกเพิ่มอีก 1.5% ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ 12 เดือนนะครับ เพราะนั้นสูตรมันจะมีทั้งหมด 2 สูตร สูตรแรกกรณีจ่ายครบ 180 เดือนนะครับ ก็ใช้ 20% นะครับของเงินสมทบได้เลย ก็เท่ากับเงินบำนาญ อย่างอันนี้นะครับ ฐานเงินสมทบสูงสุด 15,000 บาทนะครับ 20% ของ 15,000 ก็คือ 3,000 ส่วนอีกสูตรหนึ่งนะครับ มันจะมีวงเล็บเพิ่มมานะครับ 1.5 คูณจำนวนปีส่วนเกิน เป็นการได้เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ เอาล่ะไปดูตัวอย่างกันเลยครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 13,900 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 35 ลบ 15 เท่ากับ 20 ปี 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ใหม่เป็น 50% นะครับ 50% ของ 13,900 บาทนะครับ เป็น 6,950 บาท เป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 30 ปีจำนวน 13,900 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 30 ลบ 15 เท่ากับ 15 ปี 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่ได้เพิ่มนะครับ 20% เดิมบวก 22.5% เป็น 42.5% 42.5% ของ 13,900 บาทนะครับ เท่ากับ 5,908 บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 13,900 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ลบ 15 เท่ากับ 10 ปีนะครับ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มมาเป็น 35% 35% ของ 13,900 บาทนะครับเท่ากับ 4,865 บาทเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 13,900 บาทนะครับ 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปีนะครับ ส่วนเกินนะ 1.5 คูณ 5 ปีนะครับเท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่ได้เพิ่มมาเป็น 27.5 27.5 ของ 13,900 บาทนะครับเท่ากับ 3,823 บาทเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 15 ปีแบบเป๊ะๆเลยนะครับจำนวนเงิน 13,900 บาทนะครับ 20% ของ 13,900 เท่ากับ 2,780 บาทนะครับนั่นเองนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของวิธีการคำนวณและผมยังมีตารางนะครับที่บอกอยู่นะว่าถ้าส่งมาจำนวนปี เท่านี้นะครับจะได้รับบำนาญต่อเดือนเท่าไหร่นะครับจำนวนปีที่ส่งนะครับมีการเริ่มนับนะครับวันที่31ธันวาคม2541เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นจะไม่มีการนับจำนวนปีที่ส่งประกันสังคมนะครับเพราะว่าเงินไม่ได้ถูกนำไปแบ่งส่วนเข้าไปสู่ในส่วนของกรณีชราภาพนะครับเพิ่งมา หลังจากปี 41 นะครับหลังจาก ปลายปี 41 เป็นต้นไปถึงมีการเก็บสะสมในกรณีชราภาพเพื่อใช้ยามเกษียณนั่นเองเพราะนั้นก่อนหน้านี้จะไม่ได้นับ หลายท่านที่คิดว่าเฮ้ยทำงานมาค่อนปีนะครับทำงานมาจนอายุ 55 แล้ว ฉันคงได้เยอะเลยแต่ปรากฏว่ามันคิดคำนวณจริงๆได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่า ไอ้ก่อนหน้านั้นที่คุณส่งประกันสังคมเขาไม่ได้ยังไม่มีการเริ่มสะสมนะมันเพิ่งมาเริ่มสะสมเองเพราะฉะนั้น ก็ลองตรวจเช็คตรวจตาดูรายละเอียดดูแต่เวลาผม คำนวณหรือเวลาผมแจกแจงเนี่ย ยกตัวอย่างเนี่ยนะครับมาเนี่ยเราก็ต้องยกตัวอย่างถึงอนาคตเพราะว่าบางครั้งเราก็วางแผนอนาคตอย่างผมเนี่ยก็วางแผนไว้ว่าผมจะทำงานนะครับส่งประกันสังคมถึงเท่าไหร่และคิดว่าอยากได้รับบำนาญที่จะช่วยแบ่งเบาภาระเราในยามเกษียณเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นผมก็เลยต้องแจกแจงมาเป็นจำนวนปีต่างๆนะครับโดยยึดจากฐานความเป็นจริงนี่แหละนะครับแล้วก็มองไปถึงอนาคตนะเอาเรามาดูกันบ้างส่ง35 ปีได้ 6,950 บาทส่ง34 ปีได้ 6,742 บาทส่ง33 ปีได้ 6,533 บาทส่ง32 ปีได้ 6,325 บาทส่ง31 ปีได้ 6,116 บาท ส่ง30 ปีได้ 5,908 บาท ส่ง 29 ปีได้ 5,699 บาท ส่ง 28 ปีได้ 5,491 บาท ส่ง 27 ปีได้ 5,286 บาท 82 บาท ส่ง 26 ปีได้ 5,074 บาท ส่ง 25 ปีได้ 4,865 บาท ส่ง 24 ปีได้ 4,657 บาท ส่ง 23 ปีได้ 4,448 บาท ส่ง 22 ปีได้ 4,240 บาท ส่ง 21 ปีได้ 4,031 บาท ส่ง 20 ปีได้ 3,823 บาท ส่ง 19 ปีได้ 3,614 บาท ส่ง 18 ปีได้ 3,406 บาท ส่ง 17 ปีได้ 3,197 บาท ส่ง 16 ปีได้ 2,989 บาท ส่ง 15 ปีได้ 2,780 บาทนะครับ ก่อนจากกันนะครับ เช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน @LINE SSO ไทยนะครับ สามารถเช็คเงินสมทบชราภาพ เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล หรือการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ สามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เข้าไปเช็คสิทธิ์กัน อย่างผมเนี่ยนะครับ อันนี้คือหน้าจอของมือถือของผมเองนะครับ ที่เข้าไปเช็คสิทธิ์ได้เลยผ่านหน้าจอนี้นะครับก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานนะครับ แล้วก็ผมได้ผลิตคลิปเหล่านี้ออกมานะครับ แล้วก็ใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคม คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาว่างเดี๋ยวผมเข้ามาตอบคำถามทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็ไปกันก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหน่อย กดไลค์ด้วย